อะไรเองอ๋อ
จริงๆจริงๆแล้ว จริงๆแล้วพี่เป็นประธานนะเว้ย
ที่ประธานสวัสดีค่ะที่ประธาน
พี่เป็นประธานส่วนปาเป็นกรรม
ทำอะไรของกูวะนี่
ไม่ มันเป็นมีมวันนี้เขาฮิตมีมประธานบริษัท
อ๋อประธานบริษัท
ประธาน
ประธานอะไรคะ
เขาบอกว่าทำไมเล่นกันเยอะจังแบบปลอมตัวอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็มันมีที่มาอิทธิพล ของพวกหนังสั้นจีนไงที่จะต้องแบบปลอมตัวเป็นรปภปลอมตัวเป็นยามแล้วก็โดนดูถูก
อืม อืม อืมสุดท้ายแล้วเป็นอะไร
แต่ตอนหลังก็มาเฉลยว่าก็เป็นยามนั่นแหละ
ประธาน
ไม่ใช่เป็นประธานบริษัทแล้วก็แบบ คืออยากเนื้อหาส่วนใหญ่จะอยากแบบ
อืม
สอนสังคมอ่ะ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าหนังสั้น
สะท้อนสังคม
สะท้อนสังคมตอนหลังคนไทยก็มาทำเยอะใน
อืม
TikTok ก็เยอะ
ใช่
เรื่องราวจะแนวแบบ เหยียดกันสุดขีดเลยนะ
อืม
แกมันไอ้จนแกมันไอ้
ตกงาน
แกมันไอ้ขยะแกมันสกปรกอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังอะสกปรกอยู่ดีๆกวาดถนนอยู่มาเป็นท่านประธานเฉยเลย
อืม เป็นประธานบริษัท
มันจะไม่ค่อย make sense หรอกส่วนพี่จริงๆก็จริงๆผมก็เป็นประธานนะ
นี่เป็นประธาน
อันนี้เลขา
เป็นกรรม คนนี้เป็นกรรม
นะครับก็วันนี้เราก็มาเฉลยมีมยอดฮิตวันนี้นะของโซเชียลนะครับ
ประธาน
ใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าเขาโพสต์อะไรใน Facebook ประธานอะไรก็เนี่ยแหละมันมีที่มาจากพวกหนังสั้นอ่ะอย่างดอยแม่สลองอะไรก็ไปดูได้นะคนที่ริเริ่ม ตอนจบก็จะมีเพลงจีนขึ้นนะ ก็ในแนวนี้ฮะ ให้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ประธานด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ